สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในศิลปะการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผม วันนี้ก็อดไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ว่าจะพักสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังตื่นมันนอนไม่หลับนะครับ มันได้เวลาตื่นในวันที่ วันหยุดอย่างเงี้ยนะครับ ตื่น <coughs> ขึ้นมาตี 3ตี 4ทีแรกว่าจะพักผ่อน ไปไปมามาไปดีกว่าก็ชวนทีมงานมาอย่างด่วนเลยครับ ผมเตรียมตัว กันก็เลยมาถึงหมายสายแล้วตอนนี้ก็น่าจะเกือบ8 นาฬิกาแล้วครับ8 โมงแล้วล่ะ ก็แดดก็เปรี้ยงครับ มาถึงก็โอเควันเที่ยวมารอบนี้ป่าก็รกมากครับดูดิ นี่ ป่ารกครับผมวันนี้ผมเอาเป็นนก ใหม่ครับ นกใหม่ยังไม่ได้ตั้งชื่อหรอก <coughs> โทษดีเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อนถึงจะมีชื่อนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่แล้วก็ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ชื่นชอบในศาสตร์และศิลป์ของนกเขาใหญ่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเนี่ย วันนี้เดินทางมากับอาจารย์ชัยสวัสดีครับอาจารย์ชัย โอ้วันนี้เรามาสายเนาะนัดกันแบบยังไงเนี่ยเหมือนไม่ได้นัดกันเลย
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้มาครับผม ตอนนี้เอาเจ้าไปโทรมาครับผม
โอ้เจ้าเพชรโทครับของแท้
นานๆออกเที่ยวป่าที
ดูที่ก้อยนะครับดูดิ
ไม่รู้ว่าจะ ทำแต้มได้หรือเปล่าวันนี้ครับผม
ก็รอลุ้นเนาะ
ครับ
เพชรโทกับตัวไหนอะ
เจ้าไปโท กับเจ้าสวดครับผม
เจ้าสวดนี่ครับเบอร์ 1เบอร์ 2
ไม่รู้ว่าจะได้กำขาหรือเปล่าวันนี้
เจ้าเพชรโท นกลำโพงนะครับ
ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่าครับผม
จะได้เดินหรือเปล่าวันนี้เรามาที่หมายไหนเนี่ย <coughs> หมาย
หมายหลิวตันครับผม
นี่มีหลิวตันมีสามกุกเนาะ
ครับผม
โอ้ยาลกแล้วครับทุกคนดูดิ
หลิวตันสามกุก
มีหลิวตันมีสามกุกก็มาลุ้นกันว่าจะเก็บได้หรือเปล่า
จะ ได้ ตัวหรือเปล่า
วันนี้เดี๋ยวผมจะ ไปตามมาผมจะเอานกใหม่ไป
วันนี้ให้จานวิไปตามนกหลิวตัน มันยังมีอีกหลายตัวครับผม
มันแผ่ลูกแผ่หลานเนาะ
น่าจะเป็นเหล่ากอเขา
นู่นนะครับป่าฝั่งโน้นอ่ะเดี๋ยวผมก็จะเดินบุไปนู่นอ่ะ โอเคนี่ครับกับอาจารย์พลสวัสดีครับ กำลังแซมพนงพเนียดกันอยู่นะครับมาสายแล้ว ที่แรกว่าจะไม่ได้มากันก็ นั่นแหละก็เลยเตรียมตัวกันเก็บข้าวเก็บของมาดึกดึกดื่นดื่น กว่าจะได้ออกจากบ้านก็ เกือบ6 โมงเนาะตี 5:30อ่ะ มาจอดปั๊มจอดอะไรอีกก็เกือบ6 โมงมาถึงนี่ก็7 โมงกว่าจะ8 โมงแล้วตอนนี้8 โมงแล้วครับผม วันนี้อาจารย์พลเอาเป็นตัวไหนมาบ้าง
เอา เจ้าจำนำมา
จำนำนี่
แล้วก็นกใหม่ตัวเนี้ย
จำนำนี่ครูอ่างนะครับนี่อันนี้นกใหม่นะครับ
ลูกนกมาฝึกไม่มีชื่อเลย
มาฝึกยังไม่มีชื่อ
ตอนนี้มีชื่อยัง
ไม่มี
ยังไม่มีชื่อก็มีเจ้าจำนำครับจำนำก็เคยออกป่ามาแล้ว 2-3 ครั้งก็เก็บเฉลยไปได้กี่ตัวแล้ว 2-3 ตัวเนาะ
อืม
ประมาณนั้นนะครับไม่2ก็3ก็เจ้าจำนำก็เป็นครูอ่างนะครับมีอ่างด้วย 3-4คำ
รอดูผลงานครับผม
<laughs> วันนี้จะมาหรือเปล่าวะเต้
นกต่อก็ประมาณ 6-7 ตัวครับผม
นี่ครับของผมก็เอาเป็นนก
อืม
โน่นดูดินกแต่ละตัวมีนกใหม่ครับนี่ก็นกใหม่ของผมเนี่ย ยังไม่มีชื่อนะครับ
ว่าจะได้ฟ้อน หรือเปล่าวันนี้
ก็เป็นขันยนต์สองกุกนะครับสองกุกแกมนะครับเอาเป็นว่าแกมแล้วกันมันมีกุกหนึ่งมาด้วยอ่ะ นี่ของใจผมก็นกใหม่ก็ยังไม่มีชื่อครับ
อืม
หางยาวฟันเลยแต่ก็นิ่งดีครับก็มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ขันไม่ขันก็เรื่องของมัน
อืม
เนาะ
เอามาเฝนไว้ต้นไม้แล้ว
ก็รอลุ้นเราติดตามเนาะอาจารย์พลเนาะว่าจะได้แต้มหรือเปล่าวันนี้อาจารย์ชัยจะได้เต้นหรือเปล่านะ
อืม อืม อืม
เอาให้ได้เต้นได้เด้อ
วันนี้ก็จะเต้นเหมือนเดิมแหละครับผม
<laughs> โอเคครับ
ชอบเต้น
ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็พังพะเนียดแซมพะเนียดกันเสร็จแล้วล่ะ ก็พอได้ยินอยู่ครับเสียงนกป่าก็เดี๋ยวรอลุ้นกันจะมีมาตัวมาสู้หรือเปล่าถ้าไม่มีเราก็จะย้ายหมายไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้น่าจะเล่นสัก 2-3 หมายแล้วก็จะมืดแล้วล่ะ รอบบ่ายด้วยรอบเช้านี่เอาสัก2หมาย มันใช้เวลาหน่อยนะครับทุกคนในการต่อนกในป่าคือนกป่ามัน มาเถียงก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ว่าจะเข้าตีเลยนะไอ้เนาะ มันระแวงอะพูดง่ายๆนะทุกคนอ่ะ
มันระแวง
ก็โอเคครับประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวรอรุ่นเราติดตามกันเดี๋ยวก็จะแยกย้ายกันไปเลย
เอา
เดี๋ยวก็รอดูเป็นช็อตๆเป็นช็อตๆนะครับทุกคน
น้ำก่อน
โอเคครับ
เอาน้ำ
มาทุกคนก็ตอนนี้ขึ้นนกสับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่า ไม่มี ตัวมาสู้นะ หรือว่าเรามาสายแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ผมขึ้นนกไว้ตรงนี้ ไม่มีตัวมาสู้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ย้ายหมายดีกว่าไปหาตัวที่สู้ดีกว่า ไม่มีตัวมาสู้นะครับนกต่อก็ขันยนเรียกหาอยู่ แต่ว่าไม่รู้ อาจารย์ชัยอาจารย์พลเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน เจอนกอาจารย์พลครับนี่ โอ้ต้นอย่างเหมาะครับ ไม่มีตัวมาสู้ครับ อาจารย์พลอยู่ไหนนะพล นี่ครับต้นอย่างเหมาะนะครับของอาจารย์พล ไม่มีตัวมาสู้นะครับ ดีอยู่ไสล่ะ ฮะ อยู่ไสล่ะคน เจะยังไงเก็บนกไป หาตัวไหม ฮะ มันมีตัวมาสู่ว่ะ มีตัวมาสู้หรือเปล่าอาจารย์พล ไม่มีตัวมาสู้เนาะ เฮ็ดหยังนี่ ต่อนกขุมบ่ โอ้ นกขุมได้บ่
Bluetooth cancelled.
ได้บ่นกขุม
เพิ่งจะใส่นี่
เอาแต่เดินโดนเนี่ยนะ โอ้ย ไม่มีตัวมาสู้นะทุกคนเนาะ นกต่อกับขันอยู่ดอก แต่ว่าก็บ่มีตัวมาสู้ มันเป็นจั่งใดวะมื้อนี้วะ
เงียบเลย
มาป่านี่ยามใด <laughs> ไปเฮาไปหาตัวใหม่เนาะ เดี๋ยวไปหาเบิ่งอาจารย์ชัย อ๋อ มาแล้ว เป็นจั่งใดอ้าย เงียบคือเงียบคักเงียบแน่แท้นกป่าแม่เนาะ
เงียบ นกป่าเงียบ นกต่อก็เงียบ
ถือไปสองก็ยังบ่มีตัวมานั่นอยู่ ไม่มีตัวสู้นะทุกคน นกป่าเงียบจัด โอ้ ขึ้น ได้ขึ้นคนละไม้น้อยเนาะ
ขึ้นตัวเดียว
ขึ้นตัวเดียวก็นกป่าก็เงียบ ของจารย์พลก็เงียบ
เวลาเอานก
นกป่า แต่ว่านกต่อก็เฮ็ดดีอยู่
เวลานี่คือจังขันอยู่จังหวะนี้ เอานกไป
เงียบเนาะ
เลย
อันนี้นกป่ายังยันเฮ็ดฮังอยู่นั่น เฮ็ดกจกจอยู่นั่น เออ ไปทุกคน เดี๋ยวย้ายหมายกันครับ หาตัวสู้ดีกว่า โอ้ มาทุกคน เราย้ายหมายไปย้ายหมายมานะ วันนี้ลมด้วยอ่ะ นู่นอาจารย์ชัยหิ้วนกมาแล้วอ่ะ ได้หรือเปล่าไม่รู้ ผมก็นอนไปตื่นหนึ่งอ่ะ เนี่ยนอนอยู่รถเนี่ย เป็นยังไง ฮะ ใครตัวของไอ้บ่ ตัวของผมมันตกเลย
ลมแฮงก็
เป็นยังไง เป็นยังไง เป็นยังไงบ้าง
โอ้ย ลมแรง
ฮะ
ดีแล้วนกไม่ตกต้นไม้
โอ้ ไป
ลมแรงมากเลย
นกป่าก็บ่ขันเนาะ
นกป่าก็ไม่ขัน นกต่อก็
โอ้ นก
ขันหยุดๆ
ของผมมัน
ลมมันแรง
ตีลังกาตก ผมว่าอยู่ว่ะ
ตาย เอาย้อนนกก็ตาย
เออ ตีลังกาตกลงมาพุ่น
ตกไปยามไหนบุนี่
หลุด ห้อยมันถือมาเลยไม้สาวผมก็เลย
โอ้
พุ่นจาน
ลมมันแรงเนาะ
จานพ่นอยู่ป่าพุ่น
ลมแรง ลมแรง พี่น้องเอ้ย นกต่อขันไม่ได้ยิน
มันหลายโต หลายโตบ่ นู่นครับ จานพลมาแล้วครับ จานพลลุ้นกับอาจารย์พลเป็นยังไงครับ จานพล <laughs> ลมแฮงเนาะ นกข่อยตกพะเนียดมา โอ้ ได้อีหยังนั่นน่ะ ใบสนบ่ เออ นกป่าเถียงบ่ มันลมๆ มึงสิ ลมอีหยังวะ มันบ่แม่นลมพายุฝนเด้นี่ เป็น
อยู่ที่สูงด้วย
ลมหนาวเนาะ รถเขาเจ้าขี่เข้าไปหยังวะนี่ สองอัน
เงียบ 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 เอาไปที่แสงนี่กัน
ทุกคนดู ทุกคนดู โอ้ ฝนตก เนี่ยทางเข้าป่านะครับ ดูดิ ตะกี้เกือบเอารถออกมาไม่ได้ ย้ายหมายไปย้ายหมายมาอยู่เนี่ย ฝนก็ดันมาตก
โอ้
เกือบออกบ่ได้หวยอ้าย
โอ้ย ไอ้ตัว
เบิ่งมันฟรีมาเห็นบ่ ฟรีมาเลย ฟรีมาตลอดเลยอะ
นี่นกเจ้าโต๊ะเลย
เออ
โอ้ มีแต่ฝน
เนาะ
พี่น้องเอ้ย
ขนาดแห้ง ฝน แห้งไปแล้วนะนี่
บ่ไหว บ่ไหว
สองรอบแล้วเฮา
เบิดมื้อแล้วมัน
เปียกมอดย้อนครับผมพี่น้อง โอ้ ฝนไหลสองรอบ
สองรอบ
แห้ง
บ่หมานดอกพี่น้องเอ้ย ไปจังซี่
โตแห้งไปแล้วรอบนึงก็มาเปียกอีกรอบนึง
บ่ไหว บ่ไหว เสียเลย
มาหันคือแดดดีๆ เนาะ
ทั้งคน คนชอบบอกว่าผิดบอกว่าอยู่
มีนกบ่อ้าย
มันบ่เข้าร่วมแล้ว เขานกไอ้พ่นบ่ พ่นตัว
บางหัน
เออ มันนั่งบ่สู้
วางก่อนฝนสิมาน่ะ ไอ้เห็นได้ยินเสียงน่ะ
ได้ยินเสียงกวางแล้ว
เออ
โอ้โห โอ้โห โอ้ย
กำลังเก็บ
สัมภาระ
เก็บสัมภาระ เก็บแล้วเก็บอีกครับ เปียกแล้วเปียกอีก เออ นี่ทางออกมาจากป่า นู่นข้างในป่านู่นครับ นู่นเข้าไปข้างในนู่น ในป่า กลัวออกมาไม่ได้ ดูถนนลื่นนี่ก็ล้อฟรีเตะตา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 เลย
แดดออกแล้ว
นั่น แดดออกแล้วบัดนี้ โอ้ย เดี๋ยวแดด เดี๋ยว
นกกับเปียกเพราะนกเหรอพี่น้องเอ้ย
เปียกคนกับเปียก นกกับเปียก
คนกับเปียก บ่ขันดอกคือ เปียกแอแซเลยบัดนี้
แม่นยังดอกฟ้าวรถออกมา เฮ็ดจั่งใดเฮา
ผมมองเลยเนาะ ฝนตกแบบ
คันตกบ่เซาเล่นบ่ได้เด้นี่
ครูอ่าง ครูอ่าง
โอ้ ครูอ่าง
ลองไปตำมันด้วย
ให้ครูอ่างรอเฮียนบ่
มันบ่ตกดอก
คือไปหาหักหน่อไม้กับเมือเป็นหยัง ฮะ หาแนวไปกิน
หาหักหน่อไม้
หน่อไม้ไปแกง เนาะ จักโมงแล้วบุนี่
บ่คืออะ
มาทุกคน โอ้ ผมก็เก็บนกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ นกใหม่ผมเนี่ย ดูดิ ยังไม่มีชื่อนะครับ แต่ว่าก็นิ่งดีหรอก ยังไม่มีนกมาร่วมมาอะไรเลย แต่ว่านกอะมันนิ่งดีแล้วครับ รอแต่จังหวะวันนี้ออกป่าเป็นครั้งที่สองแล้วกันที่แบบชิดๆ กัน ก่อนหน้านั้นนานมากแล้วค่อยออกไปทีหนึ่งนะครับ นี่ ไม่มีนกมาร่วมเลย น่าเสียดาย ถ้ามีก็คงจะได้เก็บประสบการณ์ ถือว่าพามาเที่ยวป่านะครับ แต่ว่าก็นิ่งดี นกฝึก นี่ ตัวนี้มีครูอ่างถึง 7 8 9 คำนะ แต่ว่าก็อ่างไม่ชัดหรอกครับ เป็นนกเสียงเล็กสองกุกแกม ไป เดี๋ยวเราไปดูอาจารย์ชัยกันครับ โอ้ อาจารย์ชัยมารัดเลยครับผม นู่นน่ะ ฟ้อนอยู่นู่นน่ะ โอ้ ให้แกอยู่ป่าต่ำนะครับ พวกผมขึ้นไปข้างบน โอ้ แน่นอนเถอะวะ โอ้ ได้ฟ้อนเว้ย ฮะ บักสวดเฮ็ดแล้ว ว่าแต่ตัว มองซี่เป้าให้บ่
ใส่กบหน่อยๆ มันต่ำ เขาหากันอยู่
ตอนนี้ก็ได้เขาอยู่บ่ ตัวนี้เสียงใดนี่
เสียงกลาง
เสียงกลาง เสร็จ โอ้ กินเงี้ยเต็มเลย เสียงกลางแสดงว่าบ่แม่นนั่นอยู่ตันเนาะ เออ
เสร็จบ่
เสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จ นกต่อเสร็จ
เอาก็ยอม
เอาเหรียญ โอ้ มาเอามาเบิ่งละ ยกขึ้นมากันนะ ยกขึ้นมากันนะ
บอกสวนพระเอกแล้ว
ยกขึ้นมากันนะ ลงมาแล้วมันบ่ถืกบ่วง
มันไอ้เขา อันนี้มันบ่เขา มองก็บอกบ่เขา
โอ้ มันผมอยู่ตีนเขาพุ่น ตีนเขา
ไอ้ต้นน้ำตำก็เกษตรไหม
เลอ
เขาก็ตำ
เอามาเบิ่งกันนะ เอามาเบิ่งกันนะ
มันบูเข้าไปบ่ได้น่ะ ต้นนั้นบ้านบูเข้าไปน่ะ มันหายแฮงเลย นี่บ่ไล่ต้นนั้นดีขนาดบ้านบูเข้าไป
ที่จะไล่ต้นใด
นั่น อ๋อ เราก็ไผ่เนี่ย เขาบอกเราไปโทรมาใส่ หยุดแล้วเราโทร
คือเอิ้นอยู่ ไปเก็บไป ไอ้ใส่ไว้จักตัวเลย
สอง
ใส่ไว้ต้นไม้บ่
เออ
นี่ครับ ทุกคนมาดูต้นที่อาจารย์ชัยใส่นกมันไม่เกาะสายไฟนั่นเนี่ย ต้นกฐิน
นี่เขาป้องไงเนาะ
นี่
ป้องนี่บ่ ป้องเลยวะ
พี่ พี่ ป้องพี่
ป้องบ่ได้ บอกว่าย่างใกล้ๆ อย่างนี้ ป้องเลยวะ
ตัวใดข้างนึกว่าเอาบักอันนั้น ข้างคุกคุกคู่ คุกคู่ นี่ครับ อาจารย์ชัยเข้าไปใส่ ต้นต่ำๆ นะฮะ นกป่าก็บินมาจับต้นใหญ่แล้วก็ลงร่วม ต้นเล็กๆ งามคักเนาะ ค่ำมืดแล้วไอ้ 6 โมงแล้วไอ้ ไป เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งของจารย์ชัย ใส่ไว้ข้างถนน พวกผมขึ้นไปเล่นตีนเขานู่นครับ ให้จารย์ชัยเล่นแถวเนี้ย โอเคนะครับ ทุกคนก็วันนี้มาสรุปแต้มว่ามีใครได้กันบ้างนะครับสำหรับผมเอานกใหม่มาฝึก ไม่มีแต้มนะครับ อาจารย์พลเป็นยังไงบ้างครับ
แก้ว
<laughs> อาจารย์ชัย
หนึ่งแต้มครับผม
โอ้ได้ผู้เดียวเสยว่ะ
บักสวด
ปักสวดโอ้แน่นอนนี่ดีว่ะ
แน่นอนแน่นอน
หุ่น
ตาบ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 เลยครับผม
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ